สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับกลับมาอยู่ผม Tawan Worapol นะครับกับเกม Dark Souls ยากตรงไหนนะครับโอเค Annex Key นะครับอันนี้เป็นประตูที่เราต้องเปิดไปสู่โซนถัดไปนะครับซึ่งจะมี Dark Amber แล้วก็เป็นจุดฟาร์ม หูนะครับของไอ้นกฮาร์ปี้ที่เราจะไป บึ้ม บึ้ม บึ้มโอเค อันนี้ไม่ drop นะครับดูนะครับบางทีเราเก็บของเนี่ยอุ้ยเฮ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ยไอ้นั่นไม่ตายเฮ้ยมึงไม่ตายได้ไงเนี่ย เอ้ยกู drop ตั้งชิ้นหนึ่งไอ้เหี้ย drop ตั้งหนึ่งชิ้น what the fuck what the fuck ว้าว what the fuck สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับกลับมาอยู่ผม Tawan Worapol นะครับกับเกม Dark Souls ยากตรงไหนนะครับเราจะมาลุยต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่เราเนี่ยอยู่ในโลกภาพวาดนะครับลุยไปเกินครึ่งหนึ่งแล้ววันนี้เราจะมาเคลียร์ต่อให้จบนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า ชื่อโอเค กลับมาข้างหน้าที่เดิม จ้าเอ๋เอา โดนดิ เดี๋ยว เทียตัวนั่นเนี่ย จุบ เป้งเด้งโล่จุบตาย โอเคครับ part ที่แล้วเนี่ยเราก็คือ ไป จัดการลุยข้างหน้ามาเปิดทางลัดนี้นะครับต่อมาเราต้องมาทำการไปลุยครับกับกรงล้อซิ่งที่ผมบอกนะครับนี่ออกซ้ายนี่มาเลย ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะ tricky นิดนึงนะครับคือ ไอ้พวกกรงล้อเนี่ยจะว่าเก่งก็เก่งนะครับจะว่าไม่เก่งมันก็ไม่เก่งนะครับแต่จะว่าเก่งมันก็เก่งนะครับคือถ้ามันลุมเราเนี่ย เราบางน่ากลัวมากนะครับตรงนู้นเนี่ยที่เห็นนะครับที่แสงสาดออกมาเนี่ยไม่ใช่อัศวินนะครับกรงล้อนะครับ เนียนเท่ๆเหมือนอัศวินเลย มีทั้งหมด6ตัวนะครับเราก็เดี๋ยวมันล่อทีละตัวได้โอเคเราแล้วมาแล้ว เราก็เดินหลบ ปึ๊บ โอเครอมหยุดกิ้ง แทง ทีสองที เนี่ย มีตัวหนึ่งตรงนู้น คือแม่งมืดมากผมยังมองไม่เห็นเลย มา ชื่อ เราจะเดินเข้าไปหน้าลึกนะครับเพราะว่ามันมีหลายตัวถ้าเราเข้าไปหน้าลึกเนี่ยมันจะเห็นเราขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเฮียตัว ถ้ารีบเนี่ยเสียชีวิตได้ ปึ๊บนั่นแหละหลบแค่เดินออกขวาครับหลบได้ธรรมดาเลยง่ายๆแต่ว่าต้องรอดักตีตอนมันหยุดกลิ้ง หนึ่งตัวหนึ่ง มาเร็ว ชื่อ ตั้งโลไว้เสมอนะครับคือไอ้พวกเนี้ยถึงมันจะพุ่งมาหาเราตรงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหลบไม่ทันแต่ว่าโดนโล่เนี่ยก็บล็อกไว้ได้นะครับ โอเค โอ้โหโอเคเรียบร้อย5ตัวแล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้มันยืนเก๊กหล่อในแสงไฟนะครับตรงนู้น มาโอเค เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าใช้ความใจเย็นเนี่ยก็คือ สามารถจัดการได้ นี่ Soul of Brave Warrior แล้วก็นี่นะครับโอ้ยเก็บนี่ก่อนหน้าโซนกัน ก็คือเป็นศพคนที่มาเสียชีวิตข้างล่างนะครับเพราะไอ้กรงล้อพวกนี้ เราสับคันโยกนี้นะครับเพื่อที่จะได้เปิดประตูห้องบอสนะครับทีเนี้ย พอห้องบอสเปิดเนี่ยเราก็คือลุยได้เลยสามารถกลับ ออกจากโลกภาพวาดโดยหลังผ่านห้องบอสนะครับ นี่ลูกปั้นก็จะหันมาชืบ ประตูเปิด <laughs> อ่าฮะ สวยงาม แต่ว่านะครับนี่กำแพงนี้มีคนใบ้เลยว่าคือเป็นทาง ล่องหนนะครับ นี้ข้างในเนี่ยจะเป็นจุดที่ยากนะครับเพราะว่ามันจะมีกรงล้ออยู่นะครับผมทริกกี้มากด้านซ้ายเนี่ยตัวแรกเลยตั้งโล่ไว้เลยแล้วก็วิ่งใส่เลยนะครับ ถ้าเกิดตั้งโล่เนี่ยมันก็ ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยมันทะลุไปนู่นเลยไป เดี๋ยวล่อมันกลับมาก่อนมานี่ เอามานี่ นะครับถ้าตั้งโล่ไว้ครับยังไงก็ไม่เป็นไรนะ โอ๊ยฟันไม่โดนจึบ จึบ จึบตาย โอเค ตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางขึ้นนะครับออกไป ตรงบันไดตรงส่วนด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ตรงส่วนนี้นะครับ ที่ออกมาจากไอ้พวกฟาแรงนะครับนี่ลงบันไดนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมกันนะครับ ชึบ perfect ปุ๊บ โอเคอันนี้คือทางซ้ายของเรานะครับผมแล้วก็ทางขวา เราไปตรงไปครับแล้วก็นี่ครับมีหน้ากับขวานะครับขวานี่เป็นทางลับนะครับฟันเข้าไปเลย กระโหลกน่าอยู่ทางนู้นใช่ไหมใช่จึบจึบจึบ จึบโอเค Annex Key นะครับอันนี้เป็นประตูที่เราต้องเปิดไปสู่โซนถัดไปนะครับซึ่งจะมี Dark Amber แล้วก็เป็นจุดฟาร์ม หูนะครับของไอ้นกฮาร์ปี้ที่เราจะไปนะครับ โอเคตรงนี้ก็คือเรียบร้อยครับอันนี้คือทางที่เรามาจากห้องที่เราสู้กระโหลกกรงล้อซิ่งของตัวนะครับมาทางซ้ายตรงมาปุ๊บซ้ายนี่คือที่เราไปเอาที่เราเปิดไปสู่สวนนะครับสวนข้างหน้า ขวานี่คือที่เราไปเอากุญแจเมื่อกี้นะครับ ขวานี่เราไปเอากุญแจเราก็จะออกซ้ายนี้ แล้วก็ จุดนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ตรงมานี้เดี๋ยวมีตัวหนึ่งตัวนี้ ชึบ โอ้ยโอ้ โอเคเรียบร้อยด้านในนี้หมดแล้ว แล้วขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ จะมีแก๊งหนูเพียบนะครับไม่ใช่ไอตัวนี้อ๋อนี่มันให้ไพโรแมนซี่นะครับหนึ่งอัน ที่ผมใส่ชุดนี้นะครับเพราะว่ามันป้องกัน toxic เนาะผมบอกไปแล้วป้องกันไฟเวลาพวกนี้มันยิงไฟใส่เราเราก็จะลดน้อย แล้วก็ป้องกัน toxic นะครับเวลาเราฟันพวกนี้ใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่ติด toxic เยอะนะครับมันใช้เวลาเยอะ กว่าในการติด toxic เราก็จะกลิ้งออกมาทัน ผมต้องหาทางออกก่อน ชื่อ เดี๋ยวกลับไปทางเดิมก่อน โอเคไปทางนู้นพอเราจะออกไปตรงสวนนะครับด้านหน้า ตรงนี้ถือว่าเคลียร์แล้วครับ ดึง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 อุ้ยดีใจมากเลยที่ผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยดี <laughs> บางทีแม่งตายนะครับ ตรงเนี้ยโอ้โหหน้าฟาร์มโซนจังเลย เห็นแล้วมัน หน้าระเบิดพลังตุ้ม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 นะครับสรุปมันรอบได้รอบนึงไม่ถึงหมื่นนะครับประมาณ7-8 พันตอนนี้ ตัวละ500นี่คือผมดูจากคลิปที่ผมอัด part ที่แล้วแล้วก็มานั่งดู นี่เปิดประตูนี้นะครับ Annex Key โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บเนี่ยตรงนู้นมันจะเห็นเรานะครับเดี๋ยวมันจะวิ่งมาหาเรา สายฟ้าอันเดียวก็ตายนะครับซีไงแก่ แล้วก็มีข้างล่างตัวนู้นตัวหนึ่งนะครับ2ตัว แล้วเราขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน นี่พวกนี้พ่นไฟสายฟ้าธรรมดา1ดอกก็น่าจะสิ้นชีพแล้ว นี่โอเคข้างบนนี้เดี๋ยวจะมีอีกานะครับเพียบเลย เดี๋ยวเต็มตัวมี2ตัว เอาซัดก่อน1ดอก โอเค ตัวหนึ่ง เอาไม่โดน เฮ้ย ไอ้นี่ มันติดมุมป่ะ นี่เราหามุมไซส์ เฮ้ยโดนว่ะตรงนี้มาละ มาเลย เฮ้ยหลบได้ไงวะ เก่งจริง เก่งจริงเก่งจริงเลยเก่งจริงเลย กินยาก่อน อุ้ยอีก drop แล้วครับอีกชิ้นหนึ่งได้2ชิ้นแล้ว เดี๋ยวผมไปเก็บของนี้ก่อนชึบโอเค ปึ๊บMask of Velka นะครับชุดของพี่คนที่มายืนให้เรา ไถ่บาปนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับที่เรามาสู้กับมังกรข้างบน โอเค แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งผมเตรียมระเบิดพลังไว้ก่อน จริงๆสายฟ้าธรรมดาก็ได้ นู่นบินมาจากนู้นบินมาละ อุ้ย2ตัวเลยเหรองั้นก็เอาเลยแล้วกันบึ้ม บึ้มโอเค ตาย drop ไหม ไม่ drop เลยนะครับเสียดายไม่เป็นไร โอเคตรงนี้หมดแล้ว แล้วก็ไปข้างล่างนะครับ ชื่อตรงนี้ฟันได้นะครับเก็บของได้เก็บก่อนแล้วกันเนาะ ชื่อโอ้ตรงนี้ลงได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาลง ปึ๊บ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  Wrath of God นี่แบบคือแรงมากนะครับผมชอบมากเลยถ้าระเบิดพลังกินเต่าเนี่ย แวบหลบได้ครับ นะครับที่ Blacksmith นะครับนั่งกลุ่มเนี่ยก็คือ Dark Ember นะครับ feel เหมือนแบบว่า Divine Ember อะไรเงี้ยที่เราไปเก็บพอเก็บปั๊บเนี่ยจะมีนกนะครับบินมาอีก แก๊งหนึ่งมาลุมเรา เดี๋ยวก็มาแล้วมาไหม อ้าวหาย ตัวนี้นะครับโดนหลอกนะครับไม่ใช่ ทางลับเห็นไหม อ้าวปกติมันต้องลงมาเนี่ยเก็บปุ๊บแม่งต้องลงมาซัดเรา หรือมันคือแก๊งมันบินลงไปจากสู้เราเมื่อกี้แล้วข้างบน โอเค ก็เราไปตรงนี้ กิ้งลงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวได้เจอแก๊งหนู จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอาไว้ โอ้โหแม่งโอ้โหโอ้โหใจเย็นเฮ้ยตายตายเพราะหนูเนี่ย สู้กับเก่งๆฮาร์ปี้ยังไม่ตายครับตายหนูหนูกัดตาย เป็นโรคชีหนู โอเค คือ นี่ใครที่โดนหนูกัดต้องระวังนะครับหนูกัดนี่เป็นพิษสุนัขบ้าตายได้นะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยกัดเรานะครับเป็นพิษสุนัขบ้าได้หมดทุกสัตว์นะครับ <laughs> แต่จริงเรื่องนี้ควรจะไปอยู่ในเกม Project Hospital นะครับไม่ควรอยู่ part ความรู้สุขภาพใน Dark Souls นะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวจะมีกล่องนะครับ ชื่อ นี่ กิ้งหลบกล่องแล้วก็ได้ Gold Coin หนึ่งอัน ปึ๊บแล้วก็ปีนขึ้นนี้ เนี่ยอยู่ในโลกภาพวาดแม่งโซแม่งขึ้นโคตรดี ดึง ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ใครจำได้ จ๊ะเอ๋ แล้วก็ต้องไปซัดกับไอ้พวก หัวไฟอีกตั้งหลายตัวนะครับตรงนี้ผมอาจจะวิ่งผ่านเลยแล้วกัน เฮ้ย บ๊ายบาย นะครับเพียบเพียบเลย ชึบ โอ้โหมันฟันแรงกว่า Undead Asylum เยอะเลย ตอนนี้นะครับแค่หาทางกลับไปกองไฟนะครับ โอ้โหแม่งเพียบเลย ใจเย็นเด้อทีละตัวไอ้นาย อุ้ยอุ้ยมาข้างหลังมาไงวะ อ๋อผมว่าน่าจะมาจากไอ้ตรงนู้นแน่เลย ไอ้ตัวที่มันมาจากฝั่งนู้นวิ่งตามมา เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ จืด ไปแล้วโว้ย นี่ถ้าเกิดว่าแบบเล่นดาบอื่นนะครับ แล้วอัพมาดีๆเนี่ยฟันพวกนี้ทีเดียวก็ตายนะครับ แต่ดาบเรานี้มันดาบต้นเกมเนาะ <laughs> ชืบ ก็เดี๋ยวกลับมานั่งบอลไฟก่อน ปึ้ง โอ้โหขาดอีก300โซจะได้เลเวล1เลเวลนะครับผมปั๊มเลยแล้วกัน ได้กี่ชิ้นแล้วนะตอนนี้ได้2ชิ้น souvenir ของฝาก ปึ้งโอเค level up level up เฮ้ยขาดอีก100ขอร้อง ก็อีก1 level up endurance แล้วกันเนาะ จะได้แบบว่า มี พละกำลังมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวสัก20-20เราค่อยไปลุย Fate กับ Attunement นะครับโอเคทีนี้เราจะมาวิ่งสู่ part ของการฟาร์มนะครับ souvenir แล้วเราก็จะเปลี่ยนแหวนนะครับ Ring of the Sun First Born นะครับเปลี่ยนเป็น นี่ครับ Covetous Gold Serpent Ring นะครับผม Boost Item Recovery นะครับแล้วเราก็มี นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไร Humanity เกิน10เม็ดนะครับก็ work แล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียม Wrath of God ไว้ เวลาฟาร์มก็วิ่งมาเลยครับวิ่ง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 ตรงนี้ ออกนี้มา คือขึ้นนี้ขึ้นนี้ ก็กลับไปตรงที่เราเก็บไอ้ของข้างบนนะครับนี่บนนี้ เอ้ามันเดินหนีเราล็อกเป้าไม่ได้ไม่โดนนะครับ ไอ้ยะ เฮ้ย ปึ๊บ กินยากัน โอ้ยมันช้าจังเลยตัวเราเนี่ย ปึ๊บเดี๋ยวนะ ปั๊บปั๊บ อ้อมยิงติดแล้วเหรอ ผมว่าเราก็ปาติดเหมือนกัน นี่ไง โอเค โอ้ยมันขึ้นข้อความตีกดตีไม่ได้ โอเค ชื่อ drop ไหม เฮ้ยยังไงหนึ่งชิ้นไม่ ศพมันตกไปข้างล่างโถ่เอ้ย ไหนรอดวันนี้บินมา โอ้โหทำเราได้ยังไงล่ะเนี่ย บึ้ม นี่ต้องระวังนะครับตอนที่มันระเบิดพลังเนี่ยไอ้พวกนี้มันอาจจะกระเด็นตกไปได้นะครับ อุ้ยเสียดายเมื่อกี้ได้ชิ้นหนึ่ง โอ้โห ตกไปหนึ่งได้ยังไงวะเสียดายจริงโอเคครับ จบแล้วนี้เขาวิ่งกลับนะครับ
A few moments later.
วิ่ง ขอได้ไหม ขอ drop สัก4ชิ้นได้ไหม อุ้ย ฟันไม่โดนหุ้ย ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยไอตัวเนี้ย ช่างแม่งขึ้นนี่แล้วกัน เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะเสียเวลา เสียเวลาเนี่ยไม่ได้เนี่ย อย่างนี้ยากแล้วครับแต่ตัวนั้นมันทำให้เราเสียเวลาเสียเวทไปอันหนึ่ง ต้องเสียเวลากับพวกนี้หน่อยถ้างั้น โอ้ยตกไปข้างล่างตัวหนึ่งด้วย โอ้ยแต่ drop ตัวนี้ drop ก็โอเค อันนั้นไม่ drop ตัวนี้ drop รำคาญกันเนี่ยไอ้พวก message ที่มันอยู่ที่พื้นนะครับบางทีเราเก็บของเงี้ยหุ้ยเฮ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย แม่ง2รอบแล้วไอ้ตัวอะไรเงี้ย <laughs> โอ้จังไรนะครับ
1 hour later.
รอบนี้ผมไม่พลาดแล้ว ผมไม่พลาดแล้วล่ะไอ้ข้อความบางทีมันขึ้นมาแล้วแม่งเราเก็บของไม่ได้นะครับจังไรจริงๆ เออเรียบร้อย เฮ้ยกระโดดทำไมล่ะเฮ้ย มาให้หมด เย่ โอเค drop ไหมรอบนี้ไม่ drop warp กลับ แบบนี้ผมว่า work นะครับเร็วขึ้นเยอะเลย ดึง ปั๊บ ชืบ เกมนี้แม่งการฟาร์ม is a pain in the ass นะครับ บึ้ม เย่อ้าวเฮ้ยไอ้นั่นไม่ตายเฮ้ยมึงไม่ตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยกู drop ไปชิ้นหนึ่งไอ้เหี้ย drop ตั้งหนึ่งชิ้น what the fuck what the fuck ว้าว what the fuck
Much, much, much later.
โอ้ย headshot เอาเฮ้ยทำไมรอบนี้มัน ลงตัวนี้วะ ชิบหายครับรอบนี้มีความผิดพลาดขึ้นเยอะนะครับ เยอะกว่าปกตินะครับ ถ้า drop สักชิ้นหนึ่งก็โอเคแล้ววะ ได้อีกชิ้นหนึ่งเว้ย เฮ้ย2ชิ้นว่ะ เย็นเค ในที่สุดก็มี10ชิ้นแล้ว เราจบเราหลุดพ้นจากตรงนี้สักทีนะครับโอ้ผมจะได้ไป move on สักทีจากตรงนี้เบื่อละ <laughs> ไหนก็ไหนๆละ 20,000 ใช่ไหม บีบโซเล่นดีกว่าเพราะว่า เนี่ยเบรเวลเลอร์เต็มเลย จัดไป1อันจะได้อัพ1เวลเนาะ 5,000 นี่ Nameless Warrior Nameless Soldier Level up นี่นะครับมีเวทมนต์4ช่องแล้วทีนี้เจ๋งเลย นี่ผมก็ เอาสายฟ้ามาคืนก่อน <laughs> นี่เอาฮิวไว้สักอันแล้วกันเนาะ โอเค จะได้แบบ ถ้าเกิดไปตรงไหนที่เรา แบบไม่มี humanity นะครับเราก็ประหยัดยาได้ โอเคถึงเวลาไปจัดการนะครับ กับบอสนะครับของด่านนี้แล้ว ทำสิ่งที่เรา ต้องเสียใจ คนนี้ข้ามไปเลย บอสนี้ก็วิ่งตรงเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ตรงดิ่ง นี่จริงแมปนี้มันสวยนะผมว่านะ นี่นะครับจะมี undead นะครับเป็นแก๊งเลย เพียบ แต่ว่า มันไม่เก่งนะครับมันเยอะ เนี่ยมีซ่อนอยู่ตามมุมนะครับเนี่ยมุมซ้ายมุมขวา2ตัวใช่ไหม แล้วพอเราฆ่านี่นะครับเดี๋ยวแม่งมีปีนมาจากข้างหลังอีกเพียบเลยครับ นี่4ตัว ปึ๊บ นี่เราอ้อมมานี่ก่อน อ้าว เยอะแบบนี้อย่างนั้นสินะ ปึ้ม โอ้โห ตาย4ตัวเรียบนะครับแล้วก็มีอัศวิน1ตัวมาตรงนี้ หาได้กลัวไหม เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ รอให้มันตีอ่ะนี่เราถอยมานะครับ เข้าไปใกล้แบบรอให้มันจะฟันนะครับ โอเคตาย อู้ได้ลาชาร์จ มา ช่วงสุดท้ายนะครับของที่นี่นาที ผมจะให้ดูความน่ารักของน้องนะครับ เสียงพากย์ก็น่ารักมากนะครับมุ้งมิ้งมาก เป็นบอสนะครับที่เข้ามาเราไม่ตีเรานะครับเดี๋ยวฮิวกัน มีเพลงด้วย เดี๋ยวไปคุยกับนางนะครับ
Who art thou?
เจ้าเป็น ใครเจ้า
One of us thou art not.
ไม่ใช่คนไม่ใช่หนึ่งในพวก เรา
If thou hast misstepped into this world,
เผลอข้าวเข้ามาในโลกนี้ใช่ ไหม
plunge down from the plank
กระโดดลงไปข้างล่างซะแล้วรีบกลับบ้าน
hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited.
เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาก็เอามันบอก แต่ว่า dialogue ที่ทำให้ผมเสียใจสุดนะครับคือตรงนี้นะครับ
Thou must returneth whence thou came.
เนี่ยเจ้าต้องกลับ ไปที่ที่เจ้ามา
This land is peaceful,
ที่เนี่ย
its inhabitants kind, but thou dost not belong.
peaceful สงบสุขนะครับ เจ้าไม่ สมควรอยู่ที่นี่
I beg of thee,
เนี่ย ข้า ขอร้องนะครับใช้คำว่า
plunge down from the plank.
beg นะครับผมให้รีบกลับบ้านนะครับซึ่ง playthrough แรกที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้ฆ่านะครับผมพิซซ่านะครับแต่ว่า part นี้ก็คืออยากให้เคลียร์ไปเลยเนาะเพราะว่าผมไม่ได้จะกลับมาที่นี่อีกแล้วนะครับส่วนใหญ่ใน New Game Plus เนี่ยเราก็จะได้ฆ่า NPC ทุกตัวนะครับก่อนจะขึ้นเกมใหม่อยู่แล้วเพราะว่าขึ้นเกมใหม่ปุ๊บเกมมันก็เหมือน reset โลกนะครับตัวละครก็เกิดใหม่ งั้นก็ ผมก็ต้องเอาเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครตัดหางนะครับก็จะได้อาวุธนะครับสาย bleed ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เนาะ ผมก็ นี่ครับเตรียมตัว ลาก่อน bye bye นะครับบง bye bye แล้วก็งัดสายฟ้านะครับ เปียง
I expected as much from thee.
โอเค
Why dost thee hurry toward thine death?
แล้วก็ให้เรามาตรงแถวน้ำแข็งนะครับเพราะว่าจะเห็นรอยเท้านะครับนี่รอยเท้านี้ ก็คือ ปึ๊บ เนี่ยรอยเท้านะครับคือเราจะมองไม่เห็นนะครับตัวแต่ว่าเราจะเห็นรอยเท้าอยู่ตรงไหน โอ้ย เดี๋ยวก่อน ขอกินยาแป๊บ ปั๊บ โอเค เอ้ย โอ้ย วิ่งแป๊บดึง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 จะกินยา ไม่ต้องกลัวนะครับไม่เก่งหรอกครับเดี๋ยวพอเราฟันไปเรื่อยเนี่ยนางก็จะหลุดออกจากสภาพ ของการล่องหนนะครับ แล้วเราจะ bleeding นะนี่ เดี๋ยวรอก่อน รอยเท้าอยู่ไหนเท้าอยู่นี่ถ้าแน่หลบจุกครับเจอจุก อ้าว หาย จ๊ะเอ๋ ฟันแล้วก็หลบนะครับเรา หนึ่งมีด หนึ่งมีดแล้วกิ้งหลบ โอเคกลับมาแล้วฮัลโหล พอกลับมาแล้วครับก็ง่ายเลยล็อกเป้าแล้วก็ปาสายฟ้าธรรมดานะครับเตือง
But why?
โซอัพพริสล่านะครับ โอเค ได้โซ 30,000นะครับ Trinity ดึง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 แล้วก็นี่นะครับคิงเจเรมายครับที่เราไปจัดการเขา โอเคครับผมก็หมดแล้วครับกับโลกภาพวาดนะครับผม ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดี หรือเปล่าฟาร์มนานมากนะครับ แต่เราก็ได้ออกจากที่นี่สักทีนะครับ ไปเตรียมตัว ฮึบบอยบินดิเอ้ย ลีลาลีลา บุ ลีออนเรานะครับ จากเป็นคนตอนนี้กลายเป็นผีนะครับ <laughs> ตาย โอเค ก็กลับมาที่เดิมนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ก็คือ เราไม่ต้องสู้พวกนี้กันนะครับ วิ่งไปเลย พอเราสู้มาแล้วเนาะ อย่าเพิ่งใช้ Homeward Bone นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้มันก็จะกลับไปที่โลกภาพวาดนะครับ มันให้เรามาแบบเหมือนจะให้เรา warp กลับนะครับ แต่จริงๆเรากลับไปแม่งกลับไปที่เดิม ชื่อ พอดีละปิด part นี้อย่างสวยงาม เอ้า เราไม่ได้สับคันโยกไว้ใช่ไหม ไม่เป็นไร กลับมาที่อโนรันโดนะครับ เมืองอันสวยสดงดงาม อ่าฮะ ไป เราสับ ปึ๊บ ผมเปลี่ยนแหวนก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อันนี้แล้ว กลับมาที่ Ring of the Sun Firstborn โอเค โอ้ พวกกาดนี่มันตามมาถึงนี่เลยวะ โอ้ย ตามมาทำไม อุ้ยอุ้ยดรอปมีดก็เอาเว้ย เฮ้ย มีตัวหนึ่ง อย่าตามมา กลับมาที่นะครับ บอนไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ตึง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  ปึ๊บ นั่งก่อนหนึ่งที ได้1เลเวลด้วย จัดไปเฟด ปึ๊บ แล้วก็นะครับ ถึงเวลานะครับ ของแหวนของเรา Dark Moon Sinons ผมเห็นฝรั่งมาอ่าน Sinons นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรจริง ปึ๊บ ปิ้ง หายไปแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้จะมีเสื่อนะครับ ผมให้เราเนี่ยไปนั่งคำนับนะครับ กับเทพกินลินนะครับ อย่าเข้าประตูหมอกนะครับ เข้าประตูหมอกคือสู้บอสนะครับ
Halt!
เนี่ยหยุดก่อน
This is the tomb of the great Lord Gwyn.
เนี่ย
Tarnished it shall not be by the fleeting
ทานิชนะครับ เรียกเรา
Thou art a true disciple of the Dark Sun.
<laughs> เหมือน ใน Elden Ring นะครับผม
Hear the voice of mine self.
Myself Ginorin kneel before me นะครับ บอกให้คุกเข่าต่อหน้าข้า จัดไป
O disciple of the Dark Sun, thou hast journeyed. If thou shalt
โอเค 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 ไป Join Covenant นะครับ นี่เฮ้ยผมเพิ่งเข้าครั้งแรกนะครับผม โอเค นี่นะครับ ได้ Dark Moon Blade Covenant นะครับ Blue Eye Off
Very well. Hunt.
โอเค แล้วก็ Offer นะครับผม จัดไปเลย 10 ชิ้น ปิ้ง ที่เราฟาร์มมา นี่ครับผม Dark Moon Talisman แล้วครับ แล้วก็ Miracle Dark Moon Blade นะครับ โอเค จบแล้ว เรียบร้อย นี่ผมจะทำให้ดูนะครับว่า มันมีดียังไงบ้างนะครับ ก็คือว่า ตัวนี้ Talisman เราใช้นี้นะครับ นี่ดีกว่านะครับ แล้วก็ เวทมนต์เรานะครับผมเอา heal ออกแล้วกันเนาะ นี่ครับ Dark Moon Blade ไหนวะ นี่ ถ้าเราใช้กับอาวุธนะครับที่ไม่มีธาตุนะครับผมเช่นอาวุธอย่าง Claymore ผมเป็นธาตุ Divine เนาะก็ไม่ได้ สมมุตินะครับ สมมุติเป็น halberd แล้วกันเนาะ ผมตี halberd มาใช่ไหม นี่บวก10นี่ผมใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราเนี่ย ตั้ง talisman นะครับให้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งคือเอาถืออาวุธมือขวา แต่ว่า talisman อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เราสามารถเอา talisman เราเนี่ยเคลือบอาวุธนะครับ ให้อาวุธเราเนี่ยแรงขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู สมมุติว่า talisman เอาอยู่ไหนวะ talisman เรา อาวุธแม่งเริ่มเยอะนะครับ นี่สมมุตินะครับ จึ๊บอันนี้ นี่ Dark Moon Blade นะครับ เราใช้ เฟบอันนอ ดูอย่างเท่ ปึ๊บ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 ควงนะครับ ควงนี่นะครับ ก็คือใช้ได้หมดนะครับ กับอาวุธไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธสมมุติว่ามีธาตุนะครับอย่างเช่นสมมุติเป็น นี่แล้วกันเนาะของผม นี่ Claymore นะครับ Divine Claymore บวก5นะครับ เราจะไม่สามารถเคลือบอาวุธที่มีธาตุได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นไม่ให้ใช้นะครับพอกดใช้ก็เฮ้ย อ้าวงงอหย่างวะ งงเกาหัวนะครับ โอเคครับผมก็คิดว่า part นี้คงเวลาเหมาะสมนะครับ ได้ talisman ใหม่นะครับผมแล้วก็ miracle อันใหม่นะครับ เคลือบดาบทำให้แรงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยจะได้ลุยนะครับอโนรันโดกันสักทีนะครับผม จัดการบอสอ้วนผอมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ part หน้า แต่ว่าในอโนรันโดเนี่ยมันมีที่ให้เขาเรียกว่าอะไรศึกษาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะต้องใช้1 part ข้างหน้าเนี่ยเคลียร์จนเกลี้ยงเลยเก็บของอะไรเงี้ย แล้ว part บอสก็เป็นถัดไปอีกทีหนึ่งก็ได้ ไว้ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้สวัสดีครับ